ครับผมสวัสดีครับ กับวันศุกร์พี่น้องวันศุกร์เสียห้องให้พี่น้อง เจียว ขี้เพียของผม กับย่างเสียกับย่างตับครับผมมื้อนี้บ่ได้อยากจูจะตับอยากจุเสียแล้วก็ย่างตับหอมๆ กำลังหนึ่งข้าวเหนียวย่างก็เป็นของส้ม บักม่วงหน่อยพี่น้อง ใน ในบักม่วงก็ได้ขายบักม่วงก็ได้ขายจักหน่อยก็ใบมัน จะเป็นชมพู่พี่น้อง ตัวนี้ทีเด็ดเลยครับบริทายตอนหมักตอนปรุงเลย หมกสมองงัวครับผมทีเด็ดเลย ตำตะไคร้ใบมะกรูด ใส่อยู่ในนี่ หัวหอมต้นหอมต้นหอมนี่ซอยเด้อครับ หมักปลาร้าทุบไข่ใส่ปรุงด้วยผงนัวแล้วก็น้ำปลา หยอดรสดีจักหน่อยครับผมเพราะว่าน้ำปลาร้าเขามันก็โอเคแล้ว หอมครับขาดแต่ผักชีลาวใส่ นี่หมกสมองงัวเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งครับหมกแล้วแล้วกำลังหนึ่งเข่าอยู่ตอนนี้กับก๋วยเตี๋ยว ตอนนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวตัวนี้ก็หนึ่งเข่าพี่น้อง นี่ครับก๋วยเตี๋ยวไก่ ครับผมเนี่ยก็สิมีเสียห้องไห้แล้วก็ตับย่างพี่น้องนี่ หมากก็สิใส่ได้เกี๊ยแล้วก็ไอ้น้ำปลาครับผมหอมๆ นะครับ แบบนี้ก็ เรียบร้อยแล้ว <coughs> เขาใส่เรียบร้อยแล้ว เออเสียสะดุ้งไฟครับผม กรอบๆข้างนอก
ถ้าเรากินหมดนี่น้ำพุงแตกตายเลยนะ
นะครับซอยต่อเลยว่าหันหน้าเพิ่นโทรมาครับ เดี๋ยวมากินด้วยกัน ข้างหม้อต้มอันนี้ไว้ก่อนนะครับ ต้มกระเพาะหมู เสียห่วงไห้เขา นุ่มๆเลยครับ กรอบนอกนุ่มใน ตับบานเลย มันนี้คิดอยากย่างตับพี่น้องใส่เกีย เกียน้ำปลาโอ้ยนุ่มๆเลยครับคุณ หอมๆย่างตับนี่ต้องต้องไอ้นี่ย่างแล้วฟ้ากินพี่น้อง ย่างไฟแห้งให้มันกรอบๆข้างนอก ในในอย่าไปสุกแห้ง มันสิแสบมันสิหวาน ลงพอดีเลย คิดอยากย่างตับก็เลยย่างมันนี่ คันย่างเต้าทานคือบ้านเฮาแห่งคักตับงัว แต่ที่เด็ดก็คือหมก ตัวเดียวมีอันเดียวเลยพี่น้องเอ้ยสมองงัว
เย็นขึ้นมาแน่
อดบ่ได้ขอจะค้ำก่อนพี่น้อง เบิ่งดีแล้วครับสีสัน อืม อืมหวานดีครับ นะครับตัวนี้คือตอนพิเศษพิเศษเลย น้องก็หน้าโทรมาแล้วก็โทรเอิ้นน้องน้องก็เฮ็ดงาน ก็เลยสิใส่กันซ้ำนี้ละ กับข้าวเต็มหน้า กินกันสองสามคน จิโน่จังสิกินทีหลัง
ก๋วยเตี๋ยว
ไปกินก๋วยเตี๋ยวกับผู้สาวหั่น อืม ซอยบางๆครับผม
มันเป็นรถแนวใดวะ
เดี๋ยวมาซอยไปเรื่อยๆนะ อืมหน้าตาหอนๆพี่น้อง ตับเสียวร้องไห้เจียวขม ข้างนี้ก็สิก๋วยเตี๋ยว นะครับ ใส่เลยกระเทียมเจียว เจียวจนกรอบ ตามด้วยขาดว่าใดขึ้นนี่ครับผม แล้วก็พริกไทย พริกไทยครับผม ต้นหอม กับผักชี เดี๋ยวมาคนให้มันเข้ากันก่อนครับให้มันหอมกัน ให้ซีอิ๊วดำเขาเข้ากับกระเทียมดองกับเส้นมันสีหอม ทั้งข้าวเหนียวทั้ง สมองทั้งอันนี้แบบนี้ ตั้ง กินกันสองคนสามคน กับข้าวเต็มโต๊ะพี่น้อง
งอกไปทางเขาล่ะ
ตัวงอกตัวเนาะงอกพอเองขายาว
เราเฮ็ดใหม่อยู่
น้ำตาล นี่พริกบาน
เอามาไว้ก่อนเฮ็ดมื้ออื่นนี่
พริก น้ำปลาขาดบ่ได้คือนี่ครับผม ต้องหวานๆเปรี้ยวๆเผ็ดๆแหน่จักหน่อย
ใช่แล้วบ่นี่ ฮะ
ใส่แล้ว เนี่ยบ่ทันได้เปิดฝาตัวนี้ ซอสพริก เรียบร้อย
เดี๋ยวมันก็มันเหรอวะ
ก็ ถั่วงอกครับผม นี่เอาไป ไหนครับผมกำลังตัก
ก็มีแต่อันมัน
นะพลถ้วยพลจานครับผม นะครับ ตูดไก่ตูดไก่ ลูกศิษย์จากสามลูกกับพ่อดอก แล้วโครงไก่เอาพี่น้อง นี่เอาเอาซ้ำละ นะครับ เอาหมกนี่ก่อน หมกใหญ่ๆเอาจังแกะใส่กันเอา
หมอง หมองหมกหมอง้
เอ ยเบิ่งพี่น้อง หอม บอกได้คำเดียวว่าหอม ใส่ใบตองน้ำเด้นี่
อืม
ใบตองห้องเด้นี่ โอ้ยน้ำนัว เดี๋ยวอีกหมกครับผม อุ้ย เสร็จแล้วไปไหมไปไหม หมกนี่หมกสุกอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าเขาต้องหมกใส่เวลาเนี่ยจักหน่อย เพราะว่าผมบ่ได้ลวก ลวกสมองก่อนเด้ บ่ได้ลวกเลย ปรุงแล้วก็มาหมกเลยแต่ว่าเราต้องใช้เวลามันอาจสิมีแดงๆแหน่จักหน่อยเพราะว่า มันเป็นแค่อันนี้เลือดมันอันนี้ซื่อ <coughs> แต่ถามว่าสุกบ่ก็สุกครับ โอเคเดี๋ยวมาตัดตกแต่งหน้ากัน นะครับโอ้ยหมกสมอง รสชาติบ่ต้องว่าถึงครับแซ่บหอมแต่ตอนก็ยังหอมเลยนี่ขนาดขาดแค่ ผักชีลาวซื่อๆ นั่นเด้อพี่น้องเอ้ย เอ้ย เดี๋ยวหน้าเราจังสิมาครับรถ ข้างหม้อต้มกระเพาะหมูอยู่ ก็สิเพิ่นลงมือก่อนละเบิ่งทรง ก๋วยเตี๋ยวถ้วยใหญ่ๆหมกสมองงัวโอ้ นะครับแซ่บๆนี่กันกับ วันศุกร์พี่น้อง หลังเลิกงานคือเก่า มื้อนี้ นะครับ คนก่อน ทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งเนื้อเสือ ทั้งหมก <laughs> เนาะฟองละ โอเคครับผม มาครับปาน
ห่อน
สดก๋วยเตี๋ยวกัน อืม ข้าวเหนียวห่อนพี่น้อง โอ้ยมากลัวขี้หยังต้มข้าวให้กินหน่อย นี่ครับ เสียสะดุ้งไฟ หืม ทีเด็ดพี่น้อง
เสียงไป อย่างพี่จิโน่เหรอ
อืม มองสมกับเนี่ย สมพักขนาด
เออมันลงละ ไหวตายลูกแล้วยืนนี่ก่อน อย่าเปล่า
นี่ครับ ที่เด็ดเลย หอม ใส่ไข่ลงไปนำ รสชาติจ้าจานจังหน่อย หอมตะไคร้ใบมะกรูด เราไปเพิ่มความนัวความหนุ่มของสมอง มา เออ เว้ย หืม เมื่อระบบเดียวของเจ้าของ
โอ้ยกินเบอร์นั่นก็ท้องแตกแล้ว
หืม
หลายบ่นี่ มันก๋วยเตี๋ยวมือเราก๋วยเตี๋ยว
แกงขมดีเป็นตะเปิบ
อืมเราอยากกินส้มตำ
นะครับ
โอ้ย
อืม อืม
แม่จะยางมาก
น่าหรือเปล่า
เห็นคนละ
เดี๋ยวเปิดประตูกันพี่น้อง
ไม่ได้ล็อก
มา
คิดว่าน่ะ
อืม
แม่นี่เด้
เอาจานมา
บ่ต้องเบิ่งยากคิดว่า
อืม
เอ้าก็จังว่าบ่เกิดบ่ได้บอก ดูสิคือบ่เปิด
ไปไปไปแล้ว
มันจอบแล้วแต่ยางมาถูก ตามนี้ดี
เอาเบียร์เม่นมาจากนะ
ไม่ได้เจอกันโดน ไม่ได้เจอกันโดนไปไปไป
อืม เอามา
เกียดว่างบ่
เนี่ยเรามาอยู่นะจ๊ะเอามาให้ทางก็ได้
ฮะ อะไรก่อน
บ่เบียร์ ห้องนะจ๊ะเย็นบ่
เย็น
มา มามา
เย็น
เอาก๋วยเตี๋ยวเขาอันนี้ยัง
มาถูกอีจินี่แหละ หลังนะ
นี่ครับ อืม
หืม
เอามา
ดูแล้ว จานเจียดว่างวะ
อืม
ยังไง
เป็นงานโทษแล้ว
คือยังไง กูเสียรถมากอะดื่มกันเลย
ว่า
เออลำใจกันมัน
เดี๋ยว
ย่างแป๊บเดียว
อืม
เขาขี่รถเข้าออกหมดเลย
แมนยางรัดมัน
หมกสมองยางแสบนะครับ
ไอ้ยา
ฟังแผลด้วย
เคยกินจักเทื่อเลย
อืม ของโปรดมือเอ็มมันนะ
โอ้ยว่ากันกินโพดดูพี่ เสียบเสียบ
เนี่ยละสิ
อืม
มานั่งนี่นี่ เนี่ยนั่งกับมันมานี่อึบเร็ว อึบจะละเนี่ย อึบนี่
เฮ็ดงานเจ้
อืม
อันนี้อีหยังนี่ตับบ่
อือฮึ ครับอยากคิดอยากอย่าง
ต้มกระเพาะ
อืม
กินไว้ ถ้าอยากกับแกล้ม
จิโน่
เอ้า
หัวหมูเขาค่อยสิอันนี้นะมื้ออื่น
เฮ็ดทีหลังบ่
มันเป็นน้ำแข็งอยู่ อืมจั่งสิแล่ไว้เห็นไหม จั่งสิไปอันนี้ร่นขนมื้ออื่นแล้วก็สิแล่ไว้
อันต้องกำลังตัวเอายก
ละลายพอดี
อืม
น้ำแข็ง
มันแข็งมันบ่
อือฮึ
บอสน่ะดาแล้วว่างไว้ให้ข้างนอก
เราไว้ข้างนอก
อืม
มันก็เลยแข็ง
ให้ตัวแมวบ่ขาบไป
โอ้ แต่กูสี่ก็ยังตื่น
<laughs> เนี่ยเนี่ยขางหัวหมูไว้ได้คักเติบเลยวันนี้
ไอ้ยาจะว่า ขาดไปได้กับตัวไผตัวมัน
<laughs> พี่น้องกินข้าว
อืมกินก๋วยเตี๋ยว กินสมไปก่อน
คือบ่ไปเขากินเนี้ยเนี่ยเขากลับเราจังมากินหมอนี่ มากินหมกนี่เหรอกินเป็นบ่หมกนี่
แม่ให้ก๋วยเตี๋ยวให้
ให้ก๋วยเตี๋ยวให้เขาเอา
เหนื่อยแล้ว
ยังละทงไม่เฮียนบ่
แม่มาหอบ่
อืม มันเป็นจะได้หมก
โอ้แซ่บ
เปิดโลก
ครับ
โอ้เทื่อแรกได้นี่บ่แม่นเว้าเป็นแต่เกิดมาเนาะ
ครับเอออืม อืม
เขายังบอกกินเลย
บ้านเฮามันหายาก
เขาก็เลยต้ม
มันก็แม่น
เด้อนี่
ก๋วยเตี๋ยว
อยู่ก็รู้ว่าหายากอยู่ซั่นล่ะ
กินบ่เป็น
อืม
เห็นแต่ได้ยินเทื่อแรกได้ยินกับบักเอ็ม
อืมแซ่บคักแซ่บคักว่านะ
ว้ายตีข้อมือไว้มันว่า
อืม นุ่มนัว
อืม
หอม
ใส่เครื่องหลายมันก็แซ่บคือว่า
บ่มันมันแซ่บในอันนี้มันอยู่แล้ว ตัวนี้
บ่ว่ากันคันมันก็ต้องนำเครื่องนำเดะ
อืม
ต้องเครื่องต้องถึงนำเนาะ
แต่มันบ่คาว มันดีอย่างหนึ่งมันบ่คาวบ่อันนี้แหมบ่คือมีนกคือกลิ่นนกแหม
อืม
พวกนี้มันบ่มีกลิ่น ขาดขาดอันนี้เด้อขาดผักชีลาว
แม่นกำลังสิเว้าว่าผักชีลาวอะ
อืม
คันใส่ผักชีลาวมันสิบ่คักบ่
แม่นเขาไปหาเบิ่งอยู่อยู่ตลาดบ่มี
ตลาดบ่มี
อืม
ไปแวะอยู่
หน้าหนาวบ่มีดอกผักชีลาวถ้าหน้าร้อนมันจะมี
บ่มื้อวานน้าดาก็ถามอยู่
อือ โอ้ยก็ว่าผู้เพิ่นนั่นว่าไอ้บ่แน่ดอกห่าออกมาเพิ่นว่าเออคันออกมาเดี๋ยวสิหมกสมองงัวรอเลยว่า
จำได้บ่ บักเอ็ม
เออ
โอ้เฮ็ดงาน
เฮ็ดงานเสาร์อาทิตย์
อืม เดี๋ยวกลับไทยยามใดบุ
อืม
หาเงินกลับไทยเด้อ
บางเลยว่าโอเคเดี๋ยวฝากน้าติ๋มไปให้ ก็เลยโทรหาน้าจากน้าติ๋มเข้าไปแล้ว <laughs> อืม
ซื้อฟอร์ดมาเฮีย มันฟ้าวไง เพราะว่าอั่นย้านอากาศบ่ดีนะสโนว์กำลังตก
อืม
อืม
แม่น
บ่มี
ว่ามันสิเซามันบ่เซาเดี๋ยววานว่าเห็นฝนมา
บ่
อื้อมาล้างสโนดอกหญ้าขึ้นแล้วเด้อว่า
อืมมื้ออื่นก็ตก
อืม
มันละบ่แม่น พอแต่ค่ำมาอิหยังล่ะสโนตกเต็มทางอะเนี่ย
หมอสิมาเนาะมันมาเปิดแอร์เย็นลงอีกเนาะทรงสิไข้สิทนเนาะเมื่อวานปวดตรงปวดโตห้วยวะ
อืม
บัดนี้เอาไปมาเดี๋ยวเบิ่งทุกคนเริ่มอาการบ่ดีหมดเนาะ
อืม
แม่ใหญ่ดำก็บ่แม่ใหญ่ดำ แม่ใหญ่บันหมู่นี้แม่นหมดเลย
จิโน่เปิดหม้อไว้เด้อจิโน่
จามปิดจามแปดกันหมด
บ่
ตายตายตายวะ เดี๋ยวสิจานมันอยู่คันมึงบ่เปลี่ยนถ้าไปวันจันทร์ คนมันสิไข้กันหมดแล้วนี่อีกแล้ว
อืม
ที่หมกม่วง
กินเป็นอยู่บ่ในบักม่วง
นอนนี่อร่อย
หือ มีฮอดในบักม่วงขายบ่ซั่นเออ
เอ้าก็ว่าไปอีกแล้วเนาะ
นี่เด้ในบักม่วงน่ะจากที่หมกเวียง
แม่ม่วงดอง
โอ้นายมะม่วงดอง
นี่ อืม จักหน่อยก็สิเอาใบมันแหล้ว
โอ
แม่ม่วงหิม้พานต์
ย
ซ้ำมาปีเด้อ
โอ้นายมะม่วงหิมพานต์
บ่แม่น
น้องเขาว่าจังสั่น
มันบ่แม่นบักม่วงหิมพานต์เดะนี่
ม่วงอันนี้บ่
หือมะม่วงธรรมดาเอ้ย
เออ ก็ว่าในบักม่วงเราเนี่ยเนาะ
แม่นแม่น
อืม
ม่วงหิมพานต์บ้านใดสิเป็นจั่งซั้นคันเป็น
โอ้มันเอามาดอง
อืม
กูตาย
คันเป็นนั่นเขาแพ้แล้วคันม่วงหิมพานต์
หือในมะม่วงซุมนี้ล่ะ
แม่น
ในมะม่วงอ่อน
แม่น
มันเอามาดอง
บักพวกขาวๆนี่แหละ
อืม ที่ว่าเก็บถิ้ม
แต่มันดีเลย
อืม
มันดีเข้าป่ะ
บ้านเราล่ะแกะทิ้ง
อืม
เอาสิเกินกันเพื่อนอ่ะ
คือว่าล่ะเราบ่เคยกินไง
อืม
โอ้ยโอ้ยไม่นานเราน่ะ กินมาสมม่วงน่ะ นี่อย่างอ่ะ
ในม่วงหิมพานต์บ้านใดสิดองแล้วยำได้
ไปใส่ก่อ ก็บอกไปผอมผู้สาวอะหัน
เอารถไปสมศรีแล้วไปจอดไส
เสร็จแล้วจะทำบ้าง
เดี๋ยวเอาไปขับ
โอ้เจียไปว่าอยู่เลี้ยวหารถเราบ่พ้อ
อืมเอาไปโดนแล้ว ต้องไปเรากลับไทย มาเรื่องสะสมมานะ ข้ามมันจาก
ว่าจมูกไหลไม่เสร็จ
คือเหงื่อแตกครับแต่ตาตรง
มันเผ็ด
ๆอืม
เป็นก๋วยเตี๋ยว
ต้องเผ็ดบางคืนไอ้เนาะ เบิ่งอยู่เด้บอล
บ่ว่าไอ้แน่นว่าอยู่
โอ้ ยจังสิพะรัดอิหยังไปเข้าประตูเจ้าของอุตส่าห์ทำท่าเสียคู่ต่อสู้อยู่
มึงปัดบ่ออก
อืม บ่เสียดอกเว้ยแม่นอยู่ล่ะ
เอ้าน่าจักเลยแต่มาชนะสองหนึ่ง
ว่าบ่โดนลูกมุมเพิ่นว่าอืม
หลับเนาะเมื่อย
เรายังยังยินแต่เสียงอ่ายเสีย
ลูกลูกมุมเพิ่นว่าลูกมุมอิหยังว่าไปโศกโศกอันหลุยเข้าข้างเจ้าของ
บักดำ
สิหมด สิหมดเวลาจนพอแรง
บักดำหมดอนาคตแล้วดำ
อืม
ปอกแป๊กกับเขาปอกแป๊กกับเขาเนาะ
อืม
เขาเลยเอาบักนี้บักนี้คือคืออยู่เก่งอยู่ ให้บักนี้เป็นมือสองเอาบักเด็กเคยอ่ากเอาขึ้นมาน่ะ
อืม อืม
มันแต่ไปเซฟให้ทีมอัน สปอร์ติ้งหรือหยังพุ่นโอ้เซฟว่าซั่น
อืม
มันเป็นนำบักห่าอั่น เทนฮากอะนะ ของดีดีขายถิ้มหมด
อืม
บ่อยู่ในแผนการทำทีมเพิ่นเพิ่นว่า โอ้ยบ้าเอ้ย
<laughs>
บักแมคโทมิเนย์ก็ไปดังอยู่ปุอันหยังเกาะนาโปลีเห็นบ่
อืม
โอ๊ยคาละแพงว่าซั่น บักมึงมุมหมู่นี่
ว่างคืนนั่นบ่อันสิเสมอเด้ว่างคืน
หลับหลับคาโซฟาตื่นขึ้นมาจนว่าเขาอั่น
อืม เนี่ยล่ะไปไอ้ลูกไอ้มุมอันนี้ไปซกเขาอันนี้
สัมภาษณ์กัน
มันหมุนเข้าประตูเจ้าของเขาละนำหนึ่งศูนย์
แล้วตอนเช้ามาก็เลยมาเบิ่งไฮไลต์
อืม เขาเบิ่งอยู่อ้าวลูกสองมาแล้วแม่นป๋าจักเสียคักละเด้อเลยวะ
เสียจั่งใดหลับเนาะเมื่อยแหละ
อืม เนี่ยเสียคักแล้วบ่เนาะเขาว่า เบิ่งอยู่กลางคืน
เดี๋ยวย่างคลานเข้าห้องเนาะเมื่อย สี่ทุ่มกว่า
อืม
ใส่เบียร์ป๋องสองฮอดบ่หมดเมื่อย
<laughs>
มันเพลีย ตีสี่ตีห้าซุมื้อเนาะ
อืม
เมื่อย เดี๋ยวนี้ยังสิบ่อยู่ ป๋าพันธุ์ก็ หอบหนู
เห็นเพิ่นถ่ายหนูมาให้เบิ่งอยู่เสียลงไปอีสานเพิ่นว่า
เออ ไม่เป็นไร
เดี๋ยวว่า
เดี๋ยวลงไปบ้าน
อืม ตอนมาเอามาฝากในเด้อลุงเด้อว่าจักโตสองโตหรือว่ามาผัดนะว่า
เอาแช่ฟิตไว้
อืม แช่ฟรีซหรือสับก็ได้สับแล้วลวก
ว่าแต่ว่าเรามาอยู่ฟินแลนด์
แซวเพิ่นอยู่ บ่มาไอซ์แลนด์บ่ว่านะ คือจั่งว่าสิลงมาศรีสะเกษสิเลยมากรุงเทพเลย
งามครับ
เลาก็เลยว่ามันสิเหิงบ่
ว่าหั่นล่ะให้ขับรถลงไปไว้บ้านเรา
เออเพิ่นบ่ได้ บ่บ่ได้วนกลับไปอีกอะนะ
อืมแม่เขาดอกแล้วว่า
อืม
มันก็มองหาร้านมันบ่ได้ไปไปมาๆเนาะ
มันไกลอยู่เด้อขับรถเนาะ
ฮ้วย
อยากถึง
มือจังมือสอง
อย่างขี้ร้ายก็มาหานอนพักแถวจังหวัดเลยแถวนี้ก่อนนะ
อืม มันต้องได้พักอยู่แล้ว
มันใกล้ใกล้นี่
จากพุ่นมาพี้ ขี่เที่ยวมาเรื่อยเอา
ขี่ขี่เที่ยวนั่นสองมื้อกำลังพอดี
อืม
คันมาแต่อีสานมาแต่ศรีสะเกษก็ไปพักอยู่เลยแม่นบ่ ออกจากเลยก็ต่อไปพะเยาจั่งซี้แหม
อืม อืม
คันอุดรมันก็จาก อันนี้มาฮอดอุดรก็สี่ร้อยหกสิบกว่าโลบวกไปเลยก็สองร้อยแล้วเดะ
อืม เออ
ร้อยแปดสิบแล้วเดะจากอุดรไปเลยน่ะ
อืม
อ่าเบิ่งติล่ะไปเท่าใดล่ะห้าร้อยกว่าแล้วหกร้อยแล้วเดะ
อืม
เมื่อยแล้วน่ะเห็นบ่
ไว้บ่ว่าดอก
เออส่ำขี่รถลงกรุงเทพเนาะ
อืม
โคราชพู้นเลยโคราชไปสระบุรีพู้น
อืม
เมื่อยแล้วเดะ
แล้ว ตะกี้พ่อเราไปส่งงัวผู้เดียวแล้ว
โอ้ตายตายตาย
อยู่เตางอย
งัวเห็นราคาลงก็อยากได้อยากได้อื้อกลับไปอยู่
อืม เศร้าเศร้าเศร้า
บ่คือบ่
อืม
ลงบ่ขึ้นจังเทื่อ
บ่
มีแต่ลงไปหนาบ่คือมันพวกนี้ก็มาเฮ็ดผิดแล้ว
เป็นจั่งซั้น มา
อยาก
พวก
ปั่นหญ้า
งาม
พวกใหญ่เนี่ยนี่ครับมาเป็นบ้ามาลงทุนงัวว่างัวถือก็ซื้อไว้ คิดผิดแล้ว บาดนี้งัวไอ้แบบไอ้ซาโรเดเบิ่งวังคืน
อืม
เขาสิขายอยู่คอกสิบห้าโต เขาซื้อมาสองล้านห้าเขาสิขายอยู่ล้านกว่า
อืม
ล้านกว่าไปขายไผๆเขาสิไปเอาเลยว่ามันมันบ่มีอันนี้แล้วเขา
ไผสิไปเอาเนาะ ตกโลดตกเนื้อก็ยังบ่ได้เนาะ
บ่เขาเซาเล่นงัวงามเขาก็เซาเล่นเขาเล่นแค่งัวเนี่ย
เอองัวงามก็เซา เออเล่นงัว
งัวเนี่ยก็บ่มีราคาอีกบาดนี้เดี๋ยวนี้
งัวเนื้อก็ราคาไอ้ราคาขาเนาะตามกิโล
ราคาโลละหกสิบห้าหรือเจ็ดสิบบาทนี่ละถามเสี้ยนหน่อยแล้วงัวเนี่ยเขาตีราคาให้
อืม อืม
สั่งไปโล
เออสั่งโลอยู่แล้วงัวเนื้อบาดนี้ตัวหนึ่งตัวก็เก็บบางทีหักกระดูกหักหนังออกสิเหลือจักเท่าใด
อืม บาทนี้บาทนี้พวกพ่อค้าบาทนี้มาขายคนมาขายสามร้อย
แพงย่ำขาย
ตัวเขาเขาไปขายไอ้นี่ที่พวกไม่พามพวกเสี้ยนหน่อยไปขาย เขาตีไปเลย อันนี้โลละเจ็ดสิบหรือหกสิบห้าแหม
หกสิบเจ็ดสิบติ
แม่น แล้วแต่เจ้าสีงามแล้วแต่เจ้าสีใหญ่ เดี๋ยวนี้ <laughs> มันบ่ได้แล้วมันมันอันนี้แล้ว มันเหมือนสมัยคนผู้เฒ่าเขาเลี้ยงงัวละ
ควร อืม
สมัยคนเลี้ยงงัวงาม
มันยุคยุคกินเนื้อซื่อๆเนื้อก็คือเนื้อ
งาม มันยกยกอันนี้ไปแล้ว
ควายก็สิไปบ่รอดคือกันเบิ่งทรง
ควายยังราคาดีอยู่
ควาย
ตอนนี้เพราะว่ามันเปิดเปิดให้เวียดนามเวียดนามเขามาซื้อ
ควายเอ้งามซื่อๆเดะ อืม เวียดนามมันเอาไปไถเดะ
ว่า
เพราะว่ามันเฮ็ดกะ อั่น เกษตร
แล้วไปควายเนื้อนำ
ปลอดสารพิษ เวียดนามส่ง
เวียดนามแล้วก็มาเลเขามาซื้อ
ส่ง อั่น อิหยังเกาะ ธัญพืชส่งข้าวส่งหยังออกต่างประเทศ
อืม
มันบ่ใช้มันบ่ใช้เครื่องจักรน่ะแหม
อืม
บ่ใช้น้ำมัน
เห็นเห็นบ่ทุกมื้อนี้มีแต่บักพวกขายยกฟาร์มยกฟาร์มอย่างเดียวเลย
เออสังเกตเบิ่งมีแต่ยกฟาร์ม
แม่นสังเกตเบิ่งใน YouTube ในอันนี้เฟซเพื่อนแม่น
อืมยกฟาร์มหมดเลย
เขาบ่ขายแยกตัวคือว่ายกฟาร์มยกฟาร์มไปเลย
เดี๋ยวท่าเบิ่งก่อนจอบไปเรื่อยเรื่อย แต่ว่าคันแม่นบ่ได้อีหลีก็สิมาขาย
บ่บ่มันบ่ได้ดอก
บ่คันบ่ได้อีหลีนะจ๊ะคันแม่นไปไทยนะจ๊ะสิเลี้ยงพอได้กินหญ้าพอได้ขี้มันซื่อซื่อคันคิดจั่งซั้น
อืม
เพราะว่ามันหญ้ามันหลาย
เห็นมันได้มันบ่ได้ดอกงัวทุกมื้อนี้มันราคามันอันตรายแรง
สองก็คือสิเอาขี้มันซื่อซื่อ
จากงัวสองแสนสามแสนเหลืออยู่มื้อไอ้สี่ห้าหมื่นเนาะ
งัวแพงแพงงามงามเนาะ
อืม
เห็นมันลงอยู่ เอองามคัก งัวแดงส่ำน้าเนาะ
แม่นงัวแดงงัวงามอ้วนงาม
งัวเลือดร้อยซ้ำอุบลน่ะ
อืม อืม
ฮ้องอากๆหมดเลย
ฮ้องมาแล้วคนเลี้ยงงัวงาม
อืม
ขายบ่ได้
สิจัดอยู่
อืม
จัดเอามาเลี้ยงเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะบ่ได้ว่าสิขายดอก
<laughs> แม่หนึ่งเขาให้แสนกว่าแล้วไว้จ่อย แล้วจ่อยบอกแม่ขายแม่บ่ขาย
อืม
บาดมาฮ้องป้ายงัวขายได้สามหมื่นกว่า
ว้าย
แม่ลูก
บ่
แม่ลูกเขาให้แสนกว่าอืม งัวไอ้จ่อยนะจ่อยบ้านเฮานะ ไอ้จ่อยมันจิกแล้วบอกให้ฟัง
บ่
อืม
อ้าวไอ้จ่อยเลางัวงามเดะล่ะ
อืมแล้วบอกยายขาย มันได้แสนกว่าขายโลด
อืม
บาทเขามาให้สามหมื่นกว่าบ่แม่ลูก ฮ้องป้าย <laughs> ก็ต้องได้ขายที่บ้านคนบ่อยู่เนาะคนก็อืม ก็ได้ขาย
แม่เลายังยังอยู่บ่ยายนาง
ยัง
บ่เฒ่าคักแล้วเนาะปานนี้เนาะ
เผาคือกับไผท่องล่ะ
อืม เราไปเราบ่ค่อยได้เห็นเลา
เอาพี่น้องแซ่บๆ อีกคำหนึ่งทั้งเผ็ดก๋วยเตี๋ยวทั้งอันนี้สมอง แบบแซ่บๆมันเดี๋ยวเดี๋ยวสิมาเอาให้มันเหมือนจะเครื่องหนึ่งตัวนี้
แข่งแล้วสาวแท้บ่แท้
ของสมก็มี เดี๋ยวคลิป
อืม
หน้าเจอกันครับ แซ่บๆในกัน